สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูปูก็จะมาวาดรูปให้ชมกันนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องกันก่อนนะคะ ว่าจะมาวาดรูปอะไรกันดีนะคะ วันนี้ครูปูนำผลงานนะคะ สมัยตอนที่เริ่มฝึกวาดใหม่ๆนะคะ ไม่ใช่ฝึกวาดใหม่ๆนะคะ เป็นผลงานที่แบบว่าไปนั่งรอรับหลานที่โรงเรียนนะคะ ก็ใช้เวลาว่างนะคะ ฟื้นมือนะคะ ฝึกวาดรูปขึ้นมานะคะ หลังจากใช้เวลาตัดเย็บเสื้อผ้ามาใช่ไหมคะ ไม่ค่อยมีเวลาได้วาดรูปเท่าไหร่ ก็เลยตอนนี้ ตอนนั้นนะคะ ไม่ใช่ตอนนี้ เลยฟื้นมือนะคะ ฝึกวาดรูปหลานนะคะ ครูปูเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่เพิ่งฝึกวาดนะคะ บางครั้งเราอาจจะวาด กะระยะห่างยังไม่ได้แม่นยำหรือว่าอะไรนะคะ ครูปูก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขยันฝึกนะคะ แล้วเราก็จะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ครูปูก็สเก็ตรูปหลานนะคะ แบบต่างๆนะคะ ตอนโตก็ผมยาวขึ้นหน่อยนะคะ ดูภาพนี้จำได้ไหมคะ ในชุมชนที่ครูปูวาดด้วยสีน้ำนะคะ กำลังทานไอติมอยู่นะคะ ดูหน้าตาเห็นไหมคะ คนละเรื่องกันเลยทีเดียว ดังนั้น ก็เอาผลงานมาให้ดูว่าช่วงที่กำลังฟื้นมือกำลังฝึกใหม่นะคะ หลังจากห่างหายกันจากการวาดรูปไปนาน เราก็มาฝึกใหม่นะคะ สัดส่วนก็ยังไม่ได้ ลงตัวเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นก็ อย่าเพิ่งท้อใจนะคะในการวาดนะคะ ครูปูก็ นำผลงานนะคะที่ เพิ่ง จับดินสอมาฝึกวาดใหม่เห็นไหมคะ หน้าตาวาดออกมา วาดเด็กนี่ยากตรง ลายเส้นนะคะ ถ้าเส้นเยอะเกินไปก็จะดูสูงวัยขึ้นมาทันที สัดส่วนใบหน้าก็ยังไม่ค่อยจะ เท่าไหร่ ว้าย ทำไมเปิดมาเจอณเดชน์กันคะ วาดรูปหลานอยู่ดีๆนะคะ วันนี้มีที่มาที่ไปแน่เลย คิดได้ไงคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาวาดรูปอะไร รูปใครกันนะคะ ทายดูสิ เอาละค่ะ เปิดเจอณเดชน์ เราก็จะมาวาดรูป ญาญ่ากันนะคะ <laughs> วันนี้ครูปูก็วาดไว้ข้างนอกแล้วนะคะ เพื่อจะได้ครูปูอยากมาเน้นผมนะคะ วันนี้ครูปูจะมาวาดรูปญาญ่าให้ดูนะคะ วันนี้ใช้กระดาษ ของเรเนซองส์นะคะ เรเนซองส์นะคะ เดี๋ยวจะให้ชมกันนะคะ กระดาษหน้าปกเป็นแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ เนื้อกระดาษก็ออกสีเหลืองนวลนะคะ ครูปูใช้ดินสอ 4B นะคะ ของสเตตเลอร์นะคะ สำหรับ วาดภาพนะคะ น้องญาญ่านะคะ วันนี้นะคะ เปิดเจอภาพณเดชน์นะคะ ก็ต้องคู่กับญาญ่าเลยนะคะ ครูปูก็เลยมาวาดให้ชมกันนะคะ วันนี้นะคะ วาดใบหน้ามาแล้วนะคะ เลยจะมาเน้นการวาดผมนะคะ ครูปูอยากจะวาดผมให้ชมกันนะคะ มาบรรจงวาดผมกันดีกว่านะคะ วันนี้ครูปูวาดใบหน้ารอบนอกมาแล้วนะคะ ดังนั้นก็เดี๋ยวเรามาบรรจงวาดผมกันดีกว่านะคะ ระบายแบบสบายๆนะคะ ใช้ดินสอ 4B นะคะสำหรับการวาดภาพนะคะครูก็นำภาพจากขวัญเรือนนะคะ มาวาดนะคะเป็นภาพถ่ายแบบไว้นะคะ นี้ก็เดี๋ยวมาวาดผมให้ชมกันนะคะ จะเน้นที่ผมนะคะ วันนี้เราโฟกัสกันที่ผมนะคะครูปูอยากจะมาวาดผมแบบให้ดูแบบสลวยนะคะ เห็นไหมคะวิธีการลากผมเนี่ย ถ้าเราใช้กระดาษนะคะ เหมาะกับดินสอนะคะ ผลงานเราก็จะออกมาสวยงามได้นะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องเลือกนะคะ โดยเฉพาะดินสอกด 4B นะคะ เข้ากันดีกับกระดาษ Art Decor นะคะสำหรับครูปูนะคะ อันนี้คือประสบการณ์นะคะ ก็มาแบ่งปันนะคะ เราจะมาเน้นวาดผมกันนะคะ วันนี้ คลิปนี้ครูปูอยากจะมาเน้นแสงเงาเน้นผมกัน เพื่อให้ทุกคนได้ลองฝึกกัน ส่วนกบเหลาของครูปูนะคะ ก็จะใช้กบเหลาเล็กๆนะคะ เหลาไส้นะคะ แบบนี้จะได้ไม่กินเนื้อไม้เยอะเกินไปนะคะ ถ้ากบใหญ่กบเหลาใหญ่ก็จะแบบกินเนื้อไม้เยอะเกินไปนะคะ ทั้งไส้ทั้งเนื้อไม้ก็หายไปนะคะ ดินสอก็จะสั้นไวนะคะ อันนี้ก็เลยใช้กบเหลาเล็กๆนะคะ วันนี้เราโฟกัสที่ผมนะคะครูปูลงเบาๆสบายๆนะคะ เราก็เน้นไปเลยนะคะ นี่นะคะ ลากโครงร่างผมนะคะ ลากโครงร่างผม เน้นกรอบหน้าขึ้นมา วันนี้เราใช้แบบแสงเงานะคะ เบาๆนะคะ โดยไม่ใช้ paper stump เกลี่ยนะคะ ใช้ดินสอแท่งเดียวเอาอยู่เลยนะคะวันนี้ คลิปนี้นะคะ เรามาเน้นวาดผมกันนะคะ ครูก็อยากจะมาวาดผมให้ชมกันนะคะ ทุกคนจะได้มีแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดผมกันนะคะ ลงเป็นพื้นไปก่อนเห็นไหมคะ เวลาเราระบายแบบนี้นะคะ จะทำให้เราผ่อนคลายนะคะ เราจะรู้สึกผ่อนคลายนะคะ ลองระบายดูนะคะ ดินสอแรงเงาเนี่ย เวลาเราระบายเสมอสม่ำเสมอนะคะ เราจะรู้สึกผ่อนคลายนะคะ ช่วยได้มากเลยนะคะ ถ้าใครที่กำลังแบบตึงเครียดอยู่นะคะ ก็ผ่อนคลายนะคะ ใช้ข้อมือนะคะ ตวัด นี่นะคะ เราก็จะวาดผมให้แบบดูสลวยสวยเป็นเงางามนะคะ เหมือนกับโฆษณาแชมพูกันเลยทีเดียว <laughs> นะคะ เราก็ลงผมไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ดินสอกับเนื้อกระดาษเข้ากันดีเห็นไหมคะ เวลาวาดแล้วแบบแสงเงาจะออกมาซอฟต์นุ่มนะคะ นุ่มสลวยเลยนะคะ ดังนั้นก็เลือกอุปกรณ์นะคะสำคัญนะคะ ถ้าเราชอบวาดรูปเราก็เลือกอุปกรณ์นะคะ ให้เหมาะให้เข้ากัน ผลงานเราก็จะออกมาวาดง่ายๆสบายขึ้นนะคะ เดี๋ยวครูปุ๊กก็เปลี่ยนดินสอไปมานะคะ หาที่แหลมๆนะคะ ลงไปเลยนะคะ ให้ผมพลิ้วนะคะ พลิ้ว แล้วก็ระบายง่าย วาดง่ายด้วยนะคะ ดินสอ ถ้าใครจะไม่ใช้ดินสอ Staedtler นะคะ ราคาค่อนข้างสูงหน่อยนะคะ Staedtler เราก็ใช้ดินสอนี้ที่ครูคุณแนะนำไปนะคะ ดินสออะไรนะคะ ควอนตัมนะคะ 2B นี้นะคะ ก็ใช้วาดสเก็ตดีเหมือนกันนะคะ ใกล้เคียงกันเลยนะคะ เอาละค่ะ เราก็มาวาดช่วงผมช่วงหน้าผากกันนะคะ วันนี้มาระบายผมนะคะแบบสบายๆนะคะ วาดภาพญาญ่ากันนะคะ เปิดเจอณเดชน์ก็เลย ครูก็เลย มีไอเดียนะคะ วาดรูปญาญ่าเลยนะคะ เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ทุกคน พอจะรู้ทิศทาง วิธีการวาดผมกันหรือยังคะ เราก็วาด ช่วงไหนที่เข้มนะคะ เราก็ลงนะคะ เราก็ ลงแสงเงานะคะ ลงแสงเงาระบายไปก่อนนะคะ ระบายผมนะคะ ช่วงผมด้านในนะคะ ก็จะเข้ม ลงให้เข้มเลยนะคะ 4B นะคะ ครูปูยังไม่ได้เน้นแสงเงาที่ ปากกับฟันนะคะ เราก็ เน้นแสงเงาที่ปากกับฟันก่อนนะคะ จะได้ ช่วงใบหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เน้นนะคะ ช่วงผมตรงนี้จะโผล่มานิดนึงนะคะ ล่างช่วงผมไว้เลยนะคะ ครูปุ๊กก็สอนวิธีการ กะระยะ สัดส่วนแล้วนะคะ ทุกคนลอง ย้อนกลับไปดูนะคะ คลิปที่ครูปูแนะนำนะคะ วิธีการแบ่ง สัดส่วนนะคะ กะระยะห่างนะคะ โดยไม่มีโครงร่างเส้นนะคะ จะทำให้เราวาด อย่างอิสระนะคะ สำหรับ ผู้ฝึก วาดใหม่ๆนะคะ ก็อาจจะต้องมีโครงร่างบ้าง เหมือนกันนะคะ เพื่อให้เราสามารถกะได้ง่ายขึ้นนะคะ ครูก็ แนะนำไปแล้วนะคะ ใน คลิปนะคะ แรกๆนะคะ ที่ ครูปูเพิ่งมาทำช่อง สอน ศิลปะนะคะ มาแบ่งปันความรู้ด้านศิลปะให้กับทุกคนนะคะ นี่นะคะเราก็ ล่าง ไว้นะคะ ถ้าสมมุติ เราต้องการให้ บางลงนะคะ ใช้ยางลบคาร์บอนนะคะ ครูปูก็พันด้วย พลาสติกนะคะ ก้านพลาสติก เราก็ลาก ช่วงผมนะคะ ช่วงผม ด้านบนนะคะ ใช้น้ำหนักขาวหน่อยนะคะ แล้วก็ จะ ใช้ยางลบนะคะ ยางลบดินน้ำมันหรือยางลบคาร์บอนนะคะ ที่ครูปูเรียกยางลบดินน้ำมันนะคะติด เรียกยางลบดินน้ำมันแล้วนะคะ <laughs> เพราะเหมือนดินน้ำมันด้วยนะคะ โอเคค่ะ เราก็ ระบายสี ไม่ใช่ค่ะ <laughs> พูดผิดค่ะ ขออภัยค่ะ ระบายดินสอนะคะ แสงเงานะคะ เบาๆนะคะ เบาๆ นุ่มๆ ซอฟต์ๆนะคะ งานเราจะได้ออกมาซอฟต์ๆ นุ่มๆนะคะ เราก็ลอง ฝึกบังคับน้ำหนักมือนะคะ เพื่อให้ ออกมา ตามที่ใจเราต้องการนะคะ น้ำหนักมือของเรา แล้วก็ฝึกบังคับน้ำหนักมือขอเหลาดินสอหน่อยนะคะ ดินสอ เอาค่ะ แล้วก็ ระบายแสงเงานะคะ ระบายแสงเงา ช่วงข้อนิ้วนะคะ ตรงผมนี้จะแบบ เรียวแหลมหน่อยนะคะ เป็นเส้นผมที่ เน้นลงมานะคะ เราก็มาใส่ แสงเงากันนะคะ วันนี้ มาวาดผมแบบสบายๆนะคะ ใช้ดินสอระบายนะคะ แล้วเราจะรู้สึกผ่อนคลายนะคะลองดูนะคะ ครูก็แนะนำหลายคลิปแล้วนะคะ เพราะว่าการที่ ได้ระบายเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ เว้น ช่วง ที่ผมแบบเป็นไฮไลท์ ไม่ใช่ไฮไลท์นะคะ แบบ ผมของเธอก็ออกสีบลอนด์ สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลอัลมอนด์นะคะ เราก็จะระบาย นะคะ เน้นที่ผมกันโฟกัสที่ผมกันวันนี้นะคะ ปกติครูก็จะไม่ค่อยเน้นที่ผมนะคะ เน้นที่หน้าและตา วันนี้ครูปูวาดหน้าและ ดวงตานะคะ จากข้างนอกมานะคะ ครูปูก็มาทำคลิปวาดผมให้ชมกันต่อนะคะ นี่นะคะเราก็ใส่แสงเงา ช่วงผมด้านในนะคะที่เป็นน้ำหนักเข้มนะคะ เราใส่ ให้เข้มเลยนะคะ ช่วงผมนะคะ เราดู ว่าโค้งตรงไหนนะคะ ทิศทางของผมเราก็สเก็ต ร่างทรงผมนะคะ ระบายให้ เน้นขึ้นมาเลยนะคะ เน้นช่วงที่เข้มนะคะ ช่วงไหนที่เป็น เส้นเข้มแล้วก็เน้นขึ้นมานะคะ นี่นะคะเราก็ ระบายช่วง ใบหน้านะคะเบาๆนะคะ แสงเงาใบหน้านะคะ ระบาย ประมาณนี้นะคะ ครูก็มาวาดให้ชมกัน เป็นคลิป สั้นๆนะคะ ทุกคนจะได้ ไม่ต้อง นั่งรับชมกันเป็นเวลานานเกินไปนะคะ ก็มาเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดรูปให้กับทุกคนค่ะ เน้นเส้นขึ้นมานะคะช่วงผม แล้วก็ช่วงผมด้านในนะคะ ตรงนี้เราก็จะ ปาดเส้นนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวครูเราติดดินสอนิดนึงนะคะ เราก็เน้นแสงเงานะคะ ตรงนี้นะคะ เน้นแสงเงาขึ้นมานะคะ ระบายเบาๆนะคะ แสงเงานะคะ ตรงนี้เราก็จะเน้นช่วงขึ้นมานะคะ แล้วก็ช่วงสันจมูกนะคะ แล้วก็เน้นขึ้นมานะคะ ระบายแสงเงานะคะ ให้ทั่วเลยนะคะ ช่วงใต้จมูกนะคะ เราก็เน้นขึ้นมานะคะ เอาละค่ะ ครูปูก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ ทุกคนพอจะวาดกันได้ไหมคะ ในการลากเส้นนะคะ ตวัดเส้นนะคะ ลองแรงเงานะคะ เบาๆนะคะ กรอบหน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามและการรับชมวันนี้นะคะ ครูปูก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ ก็เน้นก่อนนะคะ ก่อนที่จะวาดให้เสร็จนะคะ แล้วก็เน้นผมช่วงหน้าผากนะคะ แสงเงานะคะ ลงมานะคะ เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ครูปูมาวาดให้ทุกคนได้รับชมกันประมาณนี้นะคะ เรามาวาดเส้นผมกันนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและการรับชม พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ